ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ก็ ส่งลอตเตอรี่มาขายให้ผมนะครับอันนี้ผมรับซื้ออยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นลอตเตอรี่เลขสวยนะครับก็จะรับซื้อนะครับใบละร้อยห้าสิบนะครับ ถึงสองร้อยนะครับผมอันนี้ ขออนุญาต ใบละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วแต่เลขนะครับถ้าเลข มันขึ้นอยู่กับเลขครับถ้าเลขเลขมัน เลขมันสูงนะครับมันก็จะมีราคาสูงนะครับเลขที่มันเป็นราคาเลขต่ำมันก็ราคามันก็จะต่ำเนาะ นี่นะครับ นี่ นี่ไม่มีแล้วเนาะ นี่นะครับก็ ไม่รู้ว่า นี่นะครับเป็น เลขไหนนะครับเลขแปดนะครับผม นี่นะครับเป็นเลขแปดนะครับตองแปดนะครับผมอันนี้คือเขาเรียกว่าเลขตองนะครับ นี่ครับเลขตองนะครับ ก็เหมาะสำหรับพวกนักสะสมนะครับผม นะครับนี่ตองแปดนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ